ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนสุหม่องสุบอลที่กำลังเบิงอยู่นะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ผมอนันต์ทั่ว กะผ้า ผู้ที่อยากได้งวดไปเลี้ยงหางวดไปเลี้ยงครับเมื่อนี้พามาเบิงเอาของบ่าวโนดเนาะครับเนาะ ครับบ้านหนองบัวแดง ตำบลโคไหลอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับเมื่อนี้บ่าวโนดบ่อยู่ในแฟนเป็นผู้เปิดแทนนะครับเนาะ ครับอ่าเมื่อนี้อยู่จักตัวแล้วครับมื่อนี้
สามโคมจ้า
สามโคมแม่ลูกลูก ถูกแม่
ลูก แม่ลูกลูกแม่สองโคมพี่แล้วก็แม่ลูกลูกผูโคมหนึ่ง
อ่าครับ ครับเบิ่งกันโคมแรกครับ แองกัสบ่ครับตัวนี้
แม่จ้าแองกัสพี่
ลูกลูกกับกัดที่กันตัวนี้
ลูกโตแม่ลูกบักเฉากล้วยพะนะ
โอ้ลูกเจ้าเฉากล้วย เอาพี่น้องสายกัดด้วยครับสายกัดสายเล่นี่นะครับพี่น้องนี่ครับโคมแรกกันเบิ่งเลยนะครับเนาะ สีกาแฟ
เขาตะหม
ครับ พูดนะลูกอะ <laughs> ผมเป็นตาหักเท่นี่ไหม
ตัวเพจเมียได้พี่
เออเพศเมียด้วยครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ แม่กะกัด
เดี๋ยวจะถือถือถือไหม
ลูกสาวเพิ่นกะกัดด้วยครับนี่ลูกเจ้าเฉากล้วยสิ
ไปแล้ว
โอ้ พูดละ ก็เป็นตาหักครับเป็นตาหักเป็นตาหัก ครับ โคมนี่ เป็นเป็นลูกแรกบ่ครับเพิ่นจังได
ลูกแรกพี่
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อเอาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะ แม่โคตรหางอวบอัดครับ พูดอะ ลำโตตรงนะครับกัดนะครับเนาะ สูงกับสีว่างร้อยสาม
ร้อยสามสิบบวกพี่
สามสิบขึ้นเนาะ
สามสิบสามจ้ะ
มีร้อยสามเนาะ
แม่นค่ะร้อยสามสิบสาม
ลูกแรกเพิ่นเลยบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกจ้ะตัวเมีย
โอ้เป็นงัวลูกแรกโอ้เป็นตาหักแท้ <laughs> มันบ่อยู่ซื่อๆจักเดียวได้พุ่นว่าพุ่นน่ะ ย่างหันย่างพุ่นนี่ครับมันไปหยอกหันหยอกนี่ โอ้จักเดือนเลยครับน่ะเฉากล้วยนะลูกเฉากล้วย
เดือนกว่าพี่
โอ้เขาต้องโอ้น้อยๆอยู่ตัวนี่
แม่นจ้ะเขาสองเดือนนี่แหละค่ะ
โอ้เดือนกว่าสิเข้าสองเดือนครับนี่ครับแม่เป็นงัวลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
ถือว่าได้สดได้พี่น้องเด้อได้สดครับเนื้อหนังมังสาอ้าวขมาดีมากพอสมควรเลยครับ สภาพรอบสภาพเล็บหน้าตากัดแล้วครับนี่ ลูกแรกเพิ่นนะครับเด้อลูกแม่อยู่ประมาณสองเดือน พี่น้องมักสายกัดอ่ะทักมาครับราคาเปิดไปร้านได้ครับ
สามหมื่นเก้าพันค่ะ
สามหมื่นกี่เก้าพันโอ้เขาท้าด้วยครับได้สดได้สด
ต่อรองได้นิดน้อยพร้อมส่งฟรีในภาคอีสานล่ะพี่
อืมมีต่อรองกันได้ครับ
กะประกัน
ต่อรองกันเรียบร้อยก็
ประกันสากลกับขาทกขาถอนหนาแดนหางดอก
อืม
แต่ว่าหมดลูกนี่เฮาบ่สามารถมองเห็นได้เนาะพี่เนาะก็เลยว่า
อืม
แต่กับง่วงบ่มีปัญหาหยังดอก
ประกันสากลเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามดลูกนี่
ครับ ยอมหัวยอมหางมันนี่ประกันให้เลยถ้ามันออก
บ่ แม่นจ้ะมดลูกบ่รับประกันปานใดเพราะเฮาบ่เห็นขังภายในมัน
อ่า ภายในมดลูกนี่ก็
เฮาบ่
ก็หามาบ่สามารถสิเห็นได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยรับประกันให้กันบ่ได้ครับนี่ ก็ต่อรองได้แหละครับส่งให้กันฟรีกันเลย
ต่อรองได้พี่
นมดีชัดเจนเล็บดีสูงร้อยสามสิบบวก
บ่มีตำหนิเลยค่ะ
อืมลูกชกกล้วยพะนะเอาพี่น้องนี่ครับเด้อ ขั้นใดตัวต่อไปนี่เอาว่ามันใส่เขางามงามเด้ เล่กับกัดนี่
เฉาก๊วย
ผสมบามันนี่งามงามลูกงามครับอันนี้ลูกลูก ลูกกัดเด้อครับเด้อนี่ลูกกัด ลูกของเจ้าเฉาก๊วยเออสันเด้เพิ่นว่าสองเดือนเขาเนาะ
แม่นค่ะ
นี่โอ้ตาหักตาหัก
แห่งบ่อยู่ซื่อๆแม่นค่ะสามหมื่นเก้า
เอา สามหมื่นเก้าเนาะ ครับบัดนี้ มาไล่กันมาเบิง โคมต่อมาโคมนี่แม่บักใหญ่ตัวนี้
แม่นค่ะ
ไม่แม่สูงไงดิครับต้นทนเลย
ร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วพี่ร้อยสี่สิบห้ามีเลยล่ะ
ใช้ลูกเพิ่นตัวใด
อันไหนก็ค่ะ
ลูกเพิ่น
ตัวนี้ตัวที่สามจ้ะ
ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ
ใช้ลูกตัวพุ่นดิ
เดี๋ยวหนูเป็นไรลูกผูค่ะลูกผูสีแดง
ลูกผู ครับตัวนี้ลูกเพศผูนะครับเด้อบาดเนี่ย โอ้สูง ใหญ่ ผู้มาโค้งสางใหญ่ๆสีเด้อครับเด้อนี่แม่นี่ น้ำไตน้ำลางลึงเงาอาดลาด นี่ ลูกเพศผู้โอ้แดงจึงคืง ลูกเพิ่นติดโบสถ์เพิ่นน่ะลูกผู้โอ้แดงครับแก
ติดบทหมดเลยพี่
แดงแดงลูกเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้มักสีแดงแดงนะครับเด้อบาดนี่นี่ครับลูกตัวที่สามเพิ่น สูงร้อย
มีร้อยสี่สิบห้าละพี่
มีร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แม่นค่ะ
ยกเธอเลยได้ครับพุ่น หนายกท้ายยก พ้นขนจากน้อยเนาะแม่เพิ่นเนาะ
จ้า
สภาพตีนสภาพเล็บนม อ่าชัดเจนดี นี่ครับ แม่นี่ เป็นงัว โค้งสางไง อ่าพี่น้องเบิ่งคักๆครับเด้อ ราคาเขาเปิดไว้เลยครับ
สี่หมื่นสามพันค่ะ
สี่หมื่นสามพัน
แม่นพี่
ห้องไว้เปิดไปเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
พร้อมส่งคือกันจ้ะ
อืมพร้อมส่ง นี่โคมที่สองนี่เป็น เป็นงัวแม่ลูกลูกเพศผู้ครับเอาพี่น้องมาโค้งสางไงสิครับ
แม่นค่ะ
เบิ้งสภาพเล็บด้วยครับเด้อนี่สภาพเล็บ นี่ครับสภาพเล็บ ลูกสีแดงจึงครึ่ง นี่ลูกไส้เพิ่นได้จักเดือนก่อนล่ะ
ลูกสี่เดือนกว่าเหรอค่ะ
อ๋อสี่เดือนกว่าก็คือ แม่คือสิพร้อมผสมเนาะ แม่เพิ่นเนาะ
ไก่สิเป็นสัตว์แล้วล่ะพี่
อืม
แม่มันก็จับได้จ้ะ
จับได้บายได้เลยเตี้ย
แม่นค่ะ
นี่ครับ สูงได้ไม่นี่เนาะเป็นโค้งสร้างไงเนาะ
โคงโค้งสางไงทั้งอยากจ้อยอยู่พี่ลูกกินนม
อืมเดี๋ยวกินนมที่จอยทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ได้นี่ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อยากอยากจอยจักหน่อยได้พี่น้องเด้อนี่ หวังใดน้ำเลี้ยงดีๆครับ หนาดีๆน้ำเลี้ยงดีๆนี่คักผลได้ดิ เข้าเดี๋ยวองตรงขึ้นเลยเนาะ
จ้า
นี่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พี่น้องมาโค้งสางใหญ่สีด้วยครับเด้ออ่านี่แม่นี่เลยครับ ต่อไปทับเอา ไปคุณเอา ครับบัดนี้มาเบิงโคมต่อมาเนาะอ่ะอีกทีนึงครับราคา
จ้า สี่หมื่นสามพันพี่
สี่หมื่นสามพันนี่ บัดนี้โคมต่อมาดิครับบาทเนี่ยสิเป็นเล่เด้บัดนี้
ลูกตัวเมียค่ะ
นี่ ลูกเพียดแม่
จ้า
เอาครับฮอดแล้วครับสายเล่สายเล่นี่ <laughs> เพิ่นนะลูกอะ ลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกว่าง <coughs> ว่างเดือนนี่ล่ะพี่หอดซ้ำบ่ให้ยี่สิบกว่ามือนี่
อืมสิวางเดือนนี่เนาะ
จ้า
ลูกกับเล่คือกันลูกเพชรเมีย
แม่นค่ะ
เล่สีไหมเลยครับเด้อสีไหมเหลืองนี่ครับนี่ เล่มาหลายเติบไปด้วยเนาะ
ว่าแม่นแม่นหมดล่ะพี่
สูงหลายไปเนาะพอนี่เนาะ
ร้อยยี่สิบเก้านี่แหละจ้า
โอ้กินหยาดีตัวเล่ตัวนี้ไหมโอ้หนังหนาดีด้วยครับเด้อเล่ตัวนี้
กินยา ว่ามันร้อยร้อยยี่สิบเก้านี่แหละจ้า
หนังหนานมดีชัดเจนเล็บดี คุณไปไล่ลูกมาอยู่นะครับนะคุณ อ้าวครับเล่พี่น้องอยากได้ สนใจทักมาครับนี่ เดี๋ยวสิมา กัด มีทั้งกัดมีทั้งเล่ครับมือนี้ เล่แม่นี่นี่เท่าไหรครับแม่ลูกอะ
สามหมื่นสามพันพี่
สามหมื่นกี่สามพันเนาะ
จ้า
อืมอ่าพี่น้องบัตร มักแม่ใดโคมใดติดต่อมา ส่วนเบิร์กอะขึ้นไปทาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอยากมาเบิ้งโตกิ่งจะมาเบิ้งไหนเนาะ โอ้โต
จ้ามาเลยพี่
เรียกตัวนี้เกี้ยงดีเลยเนาะ
แม่นค่ะมัน
แขนอันตันที่ดีงวะ
แขนดีมันได้สดอยู่ได้พี่
ได้สดได้สดเรียกตัวนี้ได้สดนะครับเด้อแขนดีซ้ำมื้อนี้แขนแขนเลยทั้งมันทั้งเล่ครับทั้งไอ้กัด โคมแรกกับแขนดีอ่ะพี่น้อง มาโคมได้บาทเนี่ยราคาสามหมื่นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันค่ะ
สามหมื่นสามพันนี่ กินหนาดีเลยตัวนี้เนาะ
กินยาดีจ้ะ
สูงกันร้อยยี่สิบเก้าบ่ประมาณนี้เนาะ
ร้อยยี่สิบเก้าจ้ะ
อ่าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าครับ แม่เล่ครับ แม่ใหญ่ๆไทยใหญ่ หรือมากัดได้มื้อนี้ สามโคมมีน้องเบิ้งแขนเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ พี่น้องมักอยากได้โทรทักมาเด้อครับเด้อกะสุดท้ายท้ายสุดกะให้ลำลำไปรวยครับ เงินทองไหลมาคือจังสายน้ำนะพี่น้อง เดินทางไกลๆปลอดภัยทุกเส้นทางครับ พอกันชิปหน้าชิปไม่นะครับเนาะผมอนันต์ออนทัวร์ กับคอกงัวของ บาวโนด พอกันชิปหน้าใช่ไหมครับชิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ